สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจสำหรับหลาย ๆ คนในวงการลงทุนหรือการเทรดค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการขาดทุนอย่างหนัก เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่คำถามสำคัญก็คือ พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะตั้งหลักยังไง จะก้าวต่อไปยังไง ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็นำเสนอแนวทางที่เป็นระบบมากๆค่ะ มี 5 ขั้นตอนสำคัญเลยที่จะช่วยให้เรา ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้ ลองมาดูกันค่ะว่าเราจะถอดบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง
ครับ เรื่องขาดทุนหนักในการเทรดนี่เป็นบททดสอบสำคัญเลยนะครับสำหรับคนเทรด ไม่ว่าจะเก่าแค่ไหน มีประสบการณ์แค่ไหน ก็เจอได้หมดครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ อย่างที่ว่าเลยครับ คือมันไม่ได้แค่บอกให้สู้ๆนะ แต่มันเน้นให้หยุดก่อน ครับ การหยุดเพื่อทบทวนนี่แหละครับ คือหัวใจเลยของการฟื้นตัวอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่แบบกลับไปลุยใหม่ด้วยอารมณ์เดิมๆ แนวทาง 5 ขั้นตอนนี้เขาออกแบบมาเป็นลำดับชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่เรื่องอารมณ์ ไปจนถึงการวางแผนระยะยาวเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่ข้อมูลนี้เน้นมากๆ คือต้องหยุดเทรดทันทีแล้วก็ตั้งสติ เอ๊ะทำไมการหยุดมันถึงสำคัญขนาดนั้นคะ ในช่วงที่อารมณ์กำลังแบบพลุ่งพล่านเลย
ครับ คือเพราะว่าหลังจากที่เราขาดทุนหนักๆเนี่ย อารมณ์มักจะเข้าครอบงำการตัดสินใจครับผม ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือที่แบบรู้สึกอยากเอาคืนมากๆ ที่เขาเรียก revenge trading อะครับ อารมณ์พวกเนี้ยมันจะบดบังการวิเคราะห์ที่เป็นเหตุเป็นผลของเราไปหมดเลยทำให้เราตัดสินใจพลาดซ้ำเข้าไปอีกได้ง่ายมาก การหยุดเทรดทันทีมันก็เหมือนเราดึงเบรกมือก่อนที่รถมันจะไถลตกเหวไปนะครับ คำแนะนำคือปิดโปรแกรมเทรดไปเลยครับ ลุกออกจากหน้าจอเลย ไปทำอย่างอื่นที่ช่วยให้ใจเย็นลง อาจจะออกไปเดินเล่นฟังเพลง หรือแค่ หายใจลึกๆสักพักหนึ่งก่อน
การให้เวลาตัวเองอย่างน้อยสัก 24 ชั่วโมง ก่อนจะคิดกลับไปเทรดอีกครั้ง อันนี้ดูเป็นคำแนะนำที่ชัดเจนมากนะคะ ระยะเวลานี้มันเพียงพอจริงๆหรอคะ หรือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นขั้นต่ำ
เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นขั้นต่ำที่สำคัญมากๆครับ คือ 24 ชั่วโมงเนี่ย มันช่วยให้เราได้ถอยห่างออกมาจากความร้อนแรงของสถานการณ์ตอนนั้น ให้สมองส่วนเหตุผลมันได้กลับมาทำงานบ้าง แต่บางคนอาจจะต้องการเวลานานกว่านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดอะไร ประเด็นหลักๆ คือต้องให้เวลาตัวเองมากพอที่จะสงบลงจริง ๆ แล้วก็มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่พักแป๊บเดียวแล้วกลับไปลุยต่อด้วยอารมณ์แบบเดิมๆนะครับ การเว้นระยะห่างตรงนี้จำเป็นมากๆครับสำหรับการจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
ค่ะ พอใจเริ่มนิ่งแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของขั้นตอนที่ 2 คือ ทบทวนและวิเคราะห์การขาดทุนอย่างมีระบบ ตรงนี้คือเราต้องมาหาเหตุผลกันจริง ๆ จังๆ แล้วใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถูกต้องครับ ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นบทเรียนอย่างแท้จริงเลยครับ เราต้องกลับไปดูให้ละเอียดเลยว่า อะไรคือสาเหตุของการขาดทุนครั้งใหญ่นั้น อาจจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือพื้นฐานที่เราพลาดไป หรือว่าเราไม่ได้ตั้ง stop loss หรือตั้งไว้ในจุดที่ไม่เหมาะสม การใช้ขนาดสัญญาหรือ position sizing ที่มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เมื่อเทียบกับขนาดพอร์ตของเรา หรือแม้กระทั่งปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เช่นมีข่าวแรงๆออกมาแบบไม่คาดฝัน
แล้วนอกจากการดูว่าเราเทรดพลาดตรงไหนแล้ว มีเทคนิคอะไรเฉพาะไหมคะ ในการวิเคราะห์เพื่อหารากของปัญหาจริง ๆ เพราะบางทีเราอาจจะเผลอโทษแต่ปัจจัยภายนอกไปนะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการจดบันทึกการเทรดหรือ Trading Journal อย่างละเอียดครับ ไม่ใช่แค่บันทึกว่าเข้าตรงไหน ออกตรงไหนกำไรขาดทุนเท่าไหร่ แต่ต้องรวมไปถึงเหตุผลที่เราเข้าเทรดณเวลานั้นด้วย เราคิดอะไรอยู่ มีอารมณ์แบบไหนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีข่าวสารอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นบ้าง แล้วลองเอาข้อมูลพวกนี้มาจัดหมวดหมู่ความผิดพลาดดูครับ เช่น เป็นความผิดพลาดเชิงจิตวิทยาหรือเปล่า อย่างเช่น โลภ กลัว ตื่นตระหนก ตามตลาด หรือว่าเป็นความผิดพลาดเชิงระบบ เช่น กลยุทธ์ที่เราใช้อาจจะไม่ดีพอ หรือการบริหารความเสี่ยงยังไม่รัดกุมพอ การแยกแยะแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นรูปแบบ แล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้นครับ มันคือการยอมรับความจริง แล้วก็เรียนรู้จากมันแทนที่จะโทษแต่ตลาดอย่างเดียว
อืเหมือนการผ่าตัดการเทรดของตัวเองเลยนะคะ เพื่อหาจุดอ่อนให้เจอ พอเราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ประเมินสถานการณ์การเงินของตัวเอง ขั้นตอนนี้อาจจะเจ็บปวดหน่อย แต่ก็จำเป็นมากๆเลยใช่ไหมคะ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะเราต้องรู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินโดยรวมของเรามากน้อยแค่ไหน ข้อมูลนี้ให้คำถามสำคัญที่เราต้องตอบตัวเองแบบซื่อสัตย์เลยนะครับ เช่น เงินที่เสียไปเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมดแล้ว มันกระทบต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราไหม เรายังเหลือเงินทุนสำรองพอที่จะกลับมาเทรดอย่างปลอดภัยหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีก มันจะกระทบกับแผนการเงินระยะยาว หรือครอบครัวเรายังไงบ้าง
มีเกณฑ์คร่าวๆไหมคะว่าเสียหายระดับไหนถึงจะเรียกว่า น่ากังวลแล้ว
มีข้อเสนอแนะเบื้องต้นที่น่าสนใจครับ คือถ้าขาดทุนไม่เกินสัก 10%ของพอร์ต อาจจะยังพอรับมือได้ ปรับตัวไม่ยากนัก แต่ถ้าขาดทุนมากกว่า 20%ขึ้นไป อันนี้ถือว่าเริ่มส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญแล้วครับ ควรจะต้องพิจารณาลดขนาดการเทรดในอนาคตลงอย่างจริงจังเลย เพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ลดแรงกดดันด้วยครับ
แล้วถ้าเสียหายหนักมากๆล่ะคะ เกิน 50%ของพอร์ตไปเลย
โอ้ในกรณีนั้นคำแนะนำชัดเจนมากครับว่า ควรจะหยุดพักการเทรดไปก่อนเลย อาจจะนานเป็นหลายสัปดาห์หรืออาจจะหลายเดือนเลยก็ได้ครับ เพื่อให้เวลาตัวเองได้ฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจ แล้วก็การเงินด้วย คือความเสียหายระดับนี้มันหนักหน่วงเกินกว่าที่จะรีบกลับเข้ามาเทรดใหม่ทันทีครับ การหยุดพักเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน และก็วางแผนใหม่ทั้งหมดเนี่ยจำเป็นมากๆ การประเมินการเงินอย่างตรงไปตรงมานี่แหละครับ คือฐานข้อมูลสำคัญเลยสำหรับขั้นตอนต่อไป
การประเมินตัวเองตามตรงแบบนี้ มันน่าจะยากทางใจเหมือนกันนะคะ มีคำแนะนำไหมคะว่าจะทำใจยอมรับความจริงตรงนี้ได้ยังไง
เป็นเรื่องยากจริง ๆ ครับ แต่ต้องพยายามมองว่ามันคือการเผชิญหน้ากับความจริง เพื่อหาทางออก ไม่ใช่การตอกย้ำความล้มเหลวนะครับ การยอมรับสถานการณ์ทางการเงินที่แท้จริงได้เนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะทำให้เราสามารถวางแผนฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเรายังหลอกตัวเองอยู่ แผนที่เราวางไว้มันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมได้ครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พอเราเข้าใจสาเหตุที่พลาดจากขั้นตอนที่ 2 แล้วก็รู้สถานการณ์เงินปัจจุบันจากขั้นตอนที่ 3 แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 4 คือ ปรับแผนการเทรดและวางกลยุทธ์ใหม่ ซึ่งหัวใจสำคัญคือ ต้องไม่กลับไปทำแบบเดิมเป๊ะๆใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การกลับไปใช้แผนเดิมที่เพิ่งทำให้เราเสียหายหนักมา ก็เหมือนกับเราเดินกลับไปในเส้นทางเดิมที่รู้ว่ามีหลุมใหญ่อยู่ข้างหน้า หลักการสำคัญเลยคือการปรับปรุงระบบเทรดของเราให้มันรัดกุมขึ้น อาจจะเริ่มจากการปรับลดขนาดการเทรดลงอย่างมากเลยครับ อาจจะ 50-70%จากที่เราเคยเทรด เพื่อลดความเสี่ยงทางกายภาพ และก็ลดแรงกดดันทางจิตใจด้วยครับ
แล้วก็กลับไปเน้นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ อย่างการใช้ stop loss อย่างเคร่งครัด ซึ่งอันนี้เหมือนเป็นเข็มขัดนิรภัยเลยนะคะในการเทรด รวมถึงการตั้งเป้าหมายทำกำไร หรือ take profit ที่มันสมเหตุสมผล ไม่ตั้งเป้าสูงเกินจริงจนกลายเป็นความโลภไป นอกเหนือนี้การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดหรือสินทรัพย์ที่เราเทรด ให้ลึกซึ้งขึ้นก็น่าจะจำเป็นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การปรับแผนพวกนี้คือการสร้างกรอบการบริหารความเสี่ยงและวินัยที่เข้มงวดขึ้นนั่นเองครับ มันมีกฎเหล็กบางอย่างที่มักจะถูกแนะนำเพื่อป้องกันความเสียหายรุนแรงนะครับ เช่นกำหนดความเสี่ยงต่อการเทรด 1 ครั้ง ไม่ให้เกิน 1-2%ของเงินทุนทั้งหมดทำไมต้อง 1-2 ก็เพื่อให้แน่ใจว่าถึงแม้เราจะขาดทุนติดต่อกันหลายครั้ง พอร์ตโดยรวมก็จะไม่เสียหายหนักจนเกินเยียวยา การตั้ง stop loss ก็ควรจะอยู่ในกรอบนี้เช่นกัน นอกจากนั้น การกำหนดอัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือ risk reward ratio อย่างน้อยสัก 1.2 ก็สำคัญครับ หมายความว่ากำไรที่เราคาดหวังจากการเทรดแต่ละครั้ง ควรจะเป็นอย่างน้อย 2 เท่าของความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ เพื่อให้ในระยะยาวแล้ว ผลกำไรมันสามารถชดเชยผลขาดทุน และก็สร้างการเติบโตได้ครับ
มีคำแนะนำเรื่องความถี่ในการเทรดด้วยค่ะ ว่าไม่ควรเทรดเกิน 3 ครั้งต่อวัน กฎข้อนี้เน้นป้องกัน overtrade อย่างเดียวหรือว่ามีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ
หลักๆ เลยคือป้องกัน overtrade ครับ หรือการเทรดมากเกินไปโดยใช้อารมณ์นำ โดยเฉพาะหลังจากที่เราเพิ่งขาดทุนมา หรือแม้กระทั่งหลังจากที่เราชนะติดต่อกันมากๆก็ตาม การจำกัดจำนวนครั้งเนี่ยมันช่วยให้เรามีสมาธิกับแต่ละการเทรดมากขึ้น แล้วก็ลดโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาด เมื่อเราเริ่มเหนื่อยล้า หรืออารมณ์เริ่มแกว่ง การมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน และก็ยึดถือปฏิบัติอย่างมีวินัย คือหัวใจของการกลับมาอย่างแข็งแกร่งครับผม
ค่ะ พอมีแผนใหม่ที่รัดกุมแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งดูเหมือนจะเน้นเรื่องระยะยาวเลยนะคะ คือฟื้นฟูจิตใจและการเงินอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้มองไปข้างหน้าเลย เน้นการสร้างความแข็งแกร่งทั้งภายในคือจิตใจ และภายนอกคือการเงิน ในระยะยาว หัวใจสำคัญด้านจิตใจคือการปรับมุมมองหรือ mindset ของเราครับ อย่ามองการขาดทุนเป็นเหมือนตราบาป หรือความล้มเหลวส่วนบุคคลไป แต่ให้มองว่ามันเป็นเหมือนค่าเล่าเรียน หรือเป็นครูที่สอนบทเรียนราคาแพงให้เรา มุมมองแบบนี้จะช่วยให้เราก้าวข้ามความผิดหวัง แล้วก็เปิดใจเรียนรู้ต่อไปได้ครับ
การยอมรับว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้คงเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ
ยากแต่จำเป็นมาก ๆ ครับ ไม่มีเทรดเดอร์คนไหนในโลกที่ไม่เคยขาดทุนหรอกครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ คือคนที่เรียนรู้จากมัน แล้วก็พัฒนาระบบของตัวเองอยู่เสมอ นอกจากปรับ mindset แล้วการหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องก็สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือ ลงคอร์สออนไลน์ หรือหาที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ การเข้าร่วมกลุ่ม หรือชุมชนของเทรดเดอร์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและประสบการณ์ ก็ช่วยได้มากเลยครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียว และก็ยังช่วยในเรื่องการจัดการอารมณ์ด้วย เช่น การฝึกสมาธิ หรือเทคนิคการควบคุมความเครียดต่างๆ อันนี้ก็เป็นการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่านะครับ
แล้วในด้านการเงินล่ะคะ การฟื้นฟูควรทำยังไง การกลับไปเทรด demo ก่อน หรือเริ่มด้วยเงินน้อยๆมันช่วยสร้างความมั่นใจได้จริงเหรอคะ หรือว่าอาจจะทำให้รู้สึกไม่เหมือนเทรดจริง
เป็นคำถามที่ดีครับ จริงอยู่ที่ว่าการเทรด demo หรือด้วยเงินน้อยๆ เนี่ย มันอาจจะให้ความรู้สึกทางอารมณ์ไม่เหมือนการเทรดด้วยเงินจำนวนมากจริง ๆ แต่มันมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ ในการทดสอบแผนใหม่ที่เราเพิ่งปรับปรุงมา มันคือการซ้อมในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อดูว่าระบบใหม่ของเรามันทำงานได้ผลหรือเปล่า เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับกฎเกณฑ์ใหม่ ๆ ที่เราตั้งขึ้น แล้วก็สร้างความมั่นใจในกระบวนการตัดสินใจของเรา ก่อนที่เราจะกลับไปลงสนามจริงด้วยเงินทุนที่มากขึ้นครับ
อ๋อค่ะ พอจะกลับมาเทรดด้วยเงินจริง ก็ควรเริ่มด้วยจำนวนน้อยๆก่อน แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้เช่น อาจจะเดือนละ 5-10%ไม่ใช่คิดจะเอาคืนทั้งหมดเร็ว
ถูกต้องครับ การตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงได้ ช่วยลดแรงกดดันได้อย่างมหาศาลเลยครับ และอีกประเด็นที่สำคัญมากสำหรับการฟื้นฟูการเงินอย่างยั่งยืน คือการบริหารจัดการเงินทุนอย่างเป็นระบบ มีแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจคือการแบ่งเงินทุนเป็นสัดส่วนนะครับ เช่น อาจจะ 50%สำหรับใช้เทรดจริง อีก 30%สำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เช่น ค่าหนังสือ ค่าคอร์สต่างๆ และอีก 20%เป็นเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับการเทรดโดยตรง ทำไมโครงสร้างนี้ถึงช่วยสร้างความยั่งยืน เพราะมันทำให้เราไม่เอาเงินทั้งหมดมาเสี่ยงในคราวเดียว เรามีงบสำหรับการเติบโต และก็มีกันชนทางการเงินด้วย นอกจากนี้ยังต้องมีกองทุนฉุกเฉินสำหรับชีวิตประจำวันแยกต่างหากโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่นำมาปนกับการเทรด และอย่าเพิ่งรีบมองว่าการเทรดจะเป็นรายได้หลักทันที หลังจากเพิ่งฟื้นตัวมานะครับ การมีรายได้จากทางอื่นควบคู่ไปด้วย จะช่วยลดแรงกดดันได้มากจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วนะคะจากแนวทางทั้งหมดที่เราคุยกันมา หัวใจสำคัญของการฟื้นตัวหลังขาดทุนหนัก ไม่ใช่แค่การรีบกลับไปเทรดเพื่อเอาคืนให้เร็วที่สุดนะคะ แต่เป็นการใช้โอกาสนี้ในการหยุด คิด วิเคราะห์ แล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม ตั้งแต่การควบคุมอารมณ์ การหาจุดบกพร่อง การประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริง การปรับแผนให้รัดกุมขึ้น และการฟื้นฟูทั้งใจและเงินอย่างเป็นระบบ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็อาจจะหมายความว่าการขาดทุนครั้งใหญ่นั้น แม้จะเจ็บปวดมาก แต่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรากลายเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น รอบคอบขึ้น แล้วก็มีวินัยมากขึ้นในระยะยาวได้ค่ะ
ใช่เลยครับ การยอมรับว่าความผิดพลาดและการขาดทุนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ของการเดินทางสายนี้ และความสามารถในการเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้น ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงในการเรียนรู้ คือทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แนวทางที่เราคุยกันวันนี้ก็ให้กรอบความคิดและเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมในการทำแบบนั้นได้ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่ข้อมูลนี้สรุปไว้ได้ดีมากครับ คือในตลาดไม่มีใครไม่เคยขาดทุน มีแต่คนที่ลุกขึ้นใหม่ แล้วไม่หยุดเรียนรู้ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า แล้วเราจะสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนี้ ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่เพียงแค่ลุกขึ้นมาได้ แต่จะสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วก็ไม่สะดุดล้มที่จุดเดิมซ้ำๆอีกครับ